ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูนะว่าสิ่งที่ปรารถนานะคะจะสมหวังหรือไม่มารับพลังงานดีๆไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาเปิดตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้กันก่อนค่ะ พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ยังคงเป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวมนะคะเพื่อนๆนำคำทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองเนาะ นะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะแต่รับพลังงานดีๆไปด้วยกัน8ไม้เท้า7ถ้วย3ดาบ ต้องบอกว่าตอนนี้มีปัญหา ถ้าเกิดว่าเป็นขออ่านเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนละกัน มันมีเรื่องของตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ที่กำลังแบบ เหมือนกำลังดูอยู่กำลังพิจารณานะคะบางคนบอกว่าต้อง move on ต้องออกจากจุดนี้แล้วหรือในขณะเดียวกันต้องแก้ไข นะคะหรือว่าบางทีแบบอาจจะเป็นเรื่องของการแก้ไข การ ด้วยความที่ว่าสามดาบเนี่ยถ้าเป็นความสัมพันธ์นะคะ ใน คนที่คบกันอยู่อะไรแบบนี้ก็อาจจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นการจับได้อะไรบางอย่างนะคะ การ ทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจ กันอย่างเงี้ยค่ะการมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะมันก็เลยทำให้ตรงนี้แหละมีปัญหาก็เกิด คือก็เจ็บปวดนั่นแหละนะคะแล้วก็ณตอนนี้เหมือนกับว่ากำลัง หาวิธี ในการค้นหาทางออก นะว่าจะไปอย่างไรดี มันเหมือนกับว่า ตอนนี้มันยังมืดมนอยู่อะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถอยออกมานะเขาเรียกว่าถอยออกมาตั้งสติอะค่ะ หาอยู่กับสติก่อนแล้วค่อยๆมองเข้าไปในปัญหานั้น ที่เราอาจจะค้นพบอะค่ะว่าเราจะแก้ตรงจุดไหนดีอย่าเพิ่งใช้อารมณ์อย่าเพิ่งบูมบาม นะคะเพราะไม่นั้นมันอาจจะเรานี่แหละที่ได้รับผลกระทบเยอะนะคะอาจจะต้องกลับไป ตั้งหลักก่อนในบางอย่างนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย ต้อง ไปพบคุณหมอ นะอาจจะต้องไปพบคุณหมออย่าคิดเองเออเองนะคะอย่าคิดเองเออเองอย่าแบบว่า ทุกข์ไปก่อนล่วงหน้า ไปหาคุณหมอไปพบกับผู้ที่เขาเชี่ยวชาญอาจจะต้องไป เขาเรียกว่า ถ้าเกิดว่ามีการสมมติว่ามีคุณหมอ โรงพยาบาลหนึ่งแจ้งมาว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วเรากังวลเรากลัว เราอาจจะต้องไปหาอีกท่านหนึ่งอีกโรงพยาบาลหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แบบเหมือนกับว่า ไปหลายๆที่หน่อยก็จะดี เพราะว่า บางทีเนาะเราไม่รู้ว่า อันเนี้ยคือผลออกมามัน แน่ชัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองไปหลายๆที่หลายๆแห่งนะ เพราะว่ามันมีโอกาส แต่ถ้าเกิดไพ่แปดไม้เท้าอ่ะแหม่มยังมองว่า โอกาสถ้าเกิดเจ็บป่วยนะคะ โอกาสกลับมาแข็งแรงเนี่ยยังมี ยังมีออกกลับมาแข็งแรงออกมาเริ่มต้นชีวิต move on ออกจากตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมีอยู่หรือว่าถ้าเกิดมีปัญหาในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะรูปแบบใดที่ไม่ใช่คู่รักคนรักนะคะ เป็นคนในครอบครัวเพื่อนกันหรือว่าที่ทำงานอะไรแบบนี้ เราอาจจะเหมือน คำแนะนำก็เป็นแบบเดิมเลยค่ะ คือต้องออกมาตั้งสติก่อน นะคะ ค่อยๆมองไปที่ปัญหาอะไรสำคัญไม่สำคัญ อะไรจัดการได้จัดการไม่ได้เพราะตอนนี้เหมือนอยู่ในช่วงสับสนเหมือนกันนะ แต่ว่าเหมือน คือจะบอกว่ามีจุดยืนในตัวเองไหมก็ดูว่ามีหนทางนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในภาวะของการตัดสินใจ นะลังเลบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆดูไปนะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่าสิ่งที่ เพื่อนๆปรารถนาเป็นเรื่องใด ขอดูก่อนละกันนะคะว่าเป็นเรื่องใด Temperance เรื่องการเปลี่ยนแปลง เด็กถือดาบ 6 เหรียญ คือเหมือนกับว่าตอนนี้ค่ะ ปรารถนาในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลง จะเป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายปรับเปลี่ยน หรือว่า จะเป็น เปลี่ยนงานอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยน ความรู้สึกที่มันเจ็บปวดให้กลับมาดี อย่างเงี้ย หรือว่า ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วอยากให้การตัดสินใจเนี้ย เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี แบบนี้นะคะมันเป็นเรื่องของการ รอคอยความหวัง อะไรบางอย่างให้มันเกิดความสมดุล อย่างเงี้ยค่ะการ balance ชีวิต กับอะไรกับความสัมพันธ์ก็ได้หรือกับงานก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ให้มันอยู่ในจุดที่ลงตัว ไม่ว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจในเรื่องใดก็ตามไพ่แนะนำเรื่องของ คือเนี่ยอย่าใช้อารมณ์อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์เด็ดขาดชัดเจนได้ไหมได้แต่ว่าอย่าใช้อารมณ์นำทาง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องคิดนะคะ หรือว่ามีความคิดอะไรฟุ้งไปหมดเลย ตอนนี้เต็มไปหมดเลย อาจจะต้องค่อยๆแยกแยะ ความคิด นะคะบางทีอะนะตอนนี้ มันสับสน ลังเล ไม่มั่นอกมั่นใจ สิ่งที่เราปรารถนาก็คือ ความยุติธรรม ที่เราควรจะได้รับ ความลงตัวในเรื่องนี้ บุญกุศลเหมือนกับว่าที่เราสั่งสมมา ขอให้ผลนั้นน่ะ ออกมาช่วยเหลือค่ะ ในจุดเนี้ยได้ไหม มาช่วยให้เราตัดสินใจได้ช่วยให้เกิด การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การตัดสินใจขอให้เป็นการตัดสินใจที่มากับความถูกต้อง ความชัดเจน ขอให้เรามีหนทางที่จะก้าวเดินไป ได้อย่างมั่นคง อย่างเงี้ยนะคะได้อย่างอิสระ แล้วก็ ถูกต้องด้วย ถ้าเกิดว่าเราต้องการการรับอะไรบางอย่างอยู่ก็ขอให้การได้รับนั้นมากับความยุติธรรม นะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการ ถ้ามีใครมาขอความช่วยเหลือหรืออะไรจากเราอ่ะ ก็ขอให้เราอ่ะตัดสินใจได้ อย่างยุติธรรม อย่างเงี้ย นะคะคือณตอนนี้ถ้าดูแล้วตามหน้าไพ่อะค่ะ สิ่งที่เราปรารถนา มากับความยุติธรรมมากับความ สมดุล มากับการรอคอยการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ภาพนั้นเกิดการชัดเจนขึ้น แบบนี้นะคะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นจริงๆแล้วอ่ะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ทุกเรื่องที่เพื่อนๆคิดเอาไว้ปรารถนาเอาไว้ นั่นคือสิ่งที่ ตรงกับหน้าไพ่เนี่ยค่ะ ก็คือว่า เหมือนกับว่าเราขอให้เราเกิดความยุติธรรม เราอยากเปลี่ยนแปลงอะ เราจะว่าไปนะถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ เราอยากได้รับ การเยียวยา การดูแลที่ดีกว่าที่ผ่านมา เพราะว่าที่ผ่านมาเราเจ็บปวด เราต้องการให้ เขาคนนั้น มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดว่าเขาดึงบุคคลอื่นเข้ามา เราขอให้เราได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดก็แล้วแต่ขอให้มากับความยุติธรรมและความถูกต้อง ถ้าเกิดว่าจะต้องจากกันน่ะ ก็ขอให้มีความยุติธรรมอยู่อย่างนั้น อยู่ตรงนั้น อย่าใส่ร้ายป้ายสี อย่าทำร้ายกัน ถ้าเกิดเป็นเรื่องของกระบวนการกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ขอให้เราอะ ได้รับความชัดเจน ได้รับ การตอบแทน คุณค่ากลับคืนมา แบบนี้ค่ะ อาจจะมีแบบถ้าฟ้องร้องอย่างเงี้ย เรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรเงี้ยก็ขอให้มันเป็นไปตาม ที่ควรจะเป็นอย่างนี้นะคะเราจะได้ไปตั้งต้นตั้งหลักชีวิตใหม่แต่ถ้าเกิดว่า รอคอย ให้เขากลับมานะ ก็เนี่ยเป็นเรื่องจังหวะของการรอคอยตอนนี้กำลังรอคอย ให้เขาอะ ตัดสินใจอะไรบางอย่าง บางทีเราก็อาจจะมีการไปพูดเหมือนกันเนาะว่าจะเลือกใครอะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วอะ ตัวเราเองก็ไม่ได้อยากพูดคำนี้นะ ไม่อยากพูดคำนี้เราอยากเป็นฝ่ายที่ได้เลือกเองอะนะเราอยากเป็นฝ่ายที่เลือกเองเราอยากเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง อ่ะอันนี้คือความสัมพันธ์ นะคะแต่ถ้าเกิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของ การให้หรือการ ได้รับไม่เท่าเทียมเพื่อนๆก็หวังว่า ความเท่าเทียมมันจะเกิดขึ้น ในทุกรูปแบบเลยนะหวังว่าความเท่าเทียม มันจะเกิดขึ้นนะและหวังว่าบุญกุศลจะหนุนนำ ให้เรามีทางออกตรงนี้ได้อย่างชัดเจน นะคะเดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วสิ่งที่เราปรารถนานั้นน่ะไม่ว่าเพื่อนๆจะปรารถนาอะไรไว้ นะคะ จะสมหวังไหม3ถ้วย เดท 2เหรียญค่ะมีโอกาสสมหวังนะเพื่อนๆสมหวัง จากการที่ ไพ่เดทขึ้นนะคะก็ต้องบอกว่ามันเหมือนจบอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่าง เรื่องนี้มันจะจบลงอะนะคะ หมายความว่าถ้าเกิดมี สิ่งที่เรา ต้องการความชัดเจน นะคะต้องการความยุติธรรม สิ่งที่เรารอคอยนั้นน่ะ มันจะเกิดผลขึ้น มันจะจบเรื่องเลวร้ายลงค่ะ แล้วจะปรากฏเรื่องที่ แทนที่ด้วยความกระจ่าง แทนที่ด้วยการเติบโตความก้าวหน้า เพราะว่ามีไพ่ของสามถ้วยขึ้นมาก็คือการเฉลิมฉลองการยินดี หา ถ้ามี ปัญหาอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นแล้วเราหวัง เราหวังเราปรารถนาให้มัน คลี่คลาย จบลงไป อ่ะโอกาสจบคือสูง เพื่อนๆ โอกาสจบสูง บางทีบอกว่าทะเลาะเบาะแว้งอ่ะ กันมาเนิ่นนานแล้วอ่ะ แล้วก็หาแบบ คือ เจอคนดื้อ เจอคน อัตตาเจอคนที่ใช้คำพูดไม่ระวัง อย่างเงี้ย เราไม่ต้องการสิ่งเนี้ย เราก็ปรารถนาว่า ให้มันแบบจบกันไปเลยได้ไหม คลี่คลายจะเป็นคลี่คลายในรูปแบบใดก็แล้วแต่แต่ขอให้เรากลับมาแบบใจเราเข้มแข็งอะ ใจเรามีพลังอะเราเห็นทางออกอะ นั่นแหละ เราจะได้รับสิ่งนั้น แล้วทางออกก็จะปรากฏขึ้นนะคะ ถ้าเรารอคอยปรารถนานะคะหากในตรงนี้มีคนหยิบยืมเงินเราไป อันนี้ได้หมดเลยนะคะในทุกรูปแบบอาจจะหยิบยืมอะไรไปก็แล้วแต่ สิ่งนี้จะจบลง เราอาจจะได้คืนกลับมาแต่ว่าเป็นการได้คืนกลับมาจาก การติดต่อทวงถามเหมือนกันนะ คือเราจะนิ่งไม่ได้ หาแบบปล่อยไปตามโชคชะตาบางทีอาจจะไม่ได้ก็ต้องมีการ คือถามไปบ้าง อย่างนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะได้เข้ามานะถ้าเกิดว่าเพื่อนปรารถนาเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่การเงินจะเข้ามาอยู่ในมือ ไพ่ไม่ว่าจะเป็น2ถ้วยหรือว่า2เหรียญเนี่ยมันเป็นการ balance นะเพื่อนๆเป็นการได้รับมาแต่ว่าต้อง balance ให้ดี เหมือนกับเรามีบทเรียนแล้วอะเราต้องเรียนรู้อะค่ะการ balance อย่าให้ใครหยิบใครยืมอีกอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเจ็บแล้วต้องจำแบบเนี้ยค่ะ ใครอาจจะเรียกร้อง มากับความสงสารเอาความสงสารมา เป็น เป็นเหมือนกับว่า เป็นเครื่องมือ ในการทำให้เรา เห็นอกเห็นใจ อันนี้คือก็ ระวังนะคะก็ระวังตรงนี้ ถ้าเกิดว่าได้ตรงนี้มาแล้ว เก็บออม นะคะเก็บออมไว้เนาะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเกิดว่ามีเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยมีโอกาสได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะ แนะนำเพื่อนๆด้วยนะเรื่องการทำบุญจะส่งเสริม ในเรื่องของสุขภาพอะค่ะ ได้ดีขึ้นทำบุญในที่นี้ทำบุญกับอะไร ทำบุญอย่างเช่นนะคะ มูลนิธิต่างๆผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ นะคะ คนไร้บ้านไร้ที่อยู่อาศัย การ ทำบุญกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลสงฆ์ได้นะคะ หรือโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลทั่วไปก็ได้หรือโรงพยาบาลที่รักษาเด็กอะค่ะ นะคะเกี่ยวกับเด็กได้ แล้วก็ ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของชีวิต นะคะผ้าขาวห่อศพโลงศพศพไม่มีญาติ นะคะเมรุเผาศพ เติมน้ำมันตะเกียง การให้แสงสว่างทางปัญญา อย่างเงี้ยการให้ความรู้ การให้การช่วยเหลือได้หมดเลยในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการเยียวยาจิตใจ ในเรื่องของการบำบัด อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำงานที่อยู่กับสาย การดูแล ผู้อื่นอยู่แล้วอันนี้จะส่งเสริมดีมากนะคะอย่างเช่นเป็นแพทย์เป็นคุณหมอเป็นพยาบาลเป็นนักกายภาพบำบัดเป็นนักจิตวิทยา จิตบำบัดอะไรแบบนี้นะคะ การ ดูแลคนแก่เด็ก คนชราอะไรแบบนี้ค่ะคือได้หมดเลยนะ ก็จะส่งเสริมดีคือเรื่องบุญเรื่องกุศลยังแนะนำให้เพื่อนๆทำอยู่หรือว่าแล้วก็ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องทำในจำนวนเงินที่เยอะนะเพื่อนๆเอาแค่ตามกำลังนะคะทำบุญมีหลายรูปแบบหรือในไพ่หกเหรียญเนี่ยอาจจะเป็นแบบการบริจาคก็ได้ข้าวของสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้แล้วแต่อยู่ในสภาพที่ดีอยู่จะยังประโยชน์ต่อผู้อื่นได้ อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เวลาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลอุทิศบุญ นะคะแผ่บุญไปให้เทวดานางฟ้าประจำตัวเจ้ากรรมนายเวร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแล คุ้มครองเรานะคะ เราส่งบุญกุศลไปเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะส่งบุญถึงใครบ้างอันนี้แหม่มก็ให้เป็นแบบถ้าเกิดได้ทำมาค่ะก็กรณีพิเศษว่าควรจะส่งแบบนี้นะคะเหมือนกับ เสริมไป ก็จะส่งดีอะค่ะส่งผลดีเนาะเนี่ย เราจะได้ไม่ติดขัดในปัญหาเนี่ยคือเขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตของเรามันจะโฟลว์ นะมันจะโฟลว์ขึ้นมันจะลื่นไหลขึ้นมันจะขับเคลื่อนไปได้ง่ายขึ้นไม่มีจุดสะดุดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปในแบบเนี่ยเราจะเติบโตได้นะคะเหมือนกับว่าเรามีหนทางมีบันไดให้ก้าวเดินอะ ไปสู่ฝั่งฝันไปสู่เป้าหมาย นะคะมันไม่ต้องแบบ ลำบากลำบนเกินอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าจะมีอะไรมาทดสอบก็จะหลุดไปได้ง่าย อย่างเงี้ยก็จะคลี่คลายได้อยู่กับปัญญา อย่างเงี้ยค่ะได้มีสติรู้ว่าควรจะทำอะไรถ้าเกิดเพื่อนๆคิดมากกังวล นะคะ พยายามอยู่กับสติให้มากเพราะว่าถ้าเราไปหยุดความคิดอ่ะเขาคงจะ ให้เราหยุดไม่ได้อ่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วต้องรู้ในสิ่งที่เราคิดเนาะว่าเราคิดอะไรแล้วก็พยายามปล่อยผ่านความคิดนั้นไปหรือว่าดึงสิ่งดีๆเข้ามาในความคิดอย่างเงี้ยค่ะถ้าดึงพลังงานบวกเข้ามาหาตัวเอง บุญกุศลที่เพื่อนๆทำเพื่อนๆสร้างอ่ะจะส่งหนุนเกื้อหนุน นะคะให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในสิ่งที่เพื่อนๆปรารถนาและคาดหวัง นะเอาไว้ เนาะเพราะว่ามีคนร่วมยินดีนะมีอะไรบอกเล่าบอกกล่าวกับกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงได้นะคะเพื่อนๆอย่าเก็บงำเอาไว้แต่กับตัวเองมันจะทุกข์เปล่าๆนะมีอะไรก็ บอกเล่ากับเพื่อนๆที่เราไว้วางใจได้ แล้วก็เขาจะให้ทางออกที่ดีด้วยบางทีอ่ะบุญกุศลของเราบางทีเราบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ support เราสักทีนึง แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะมาในรูปแบบของกัลยาณมิตรแล้วก็มาแนะนำเราอะค่ะว่าเราจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าเราปิดประตูไม่รับฟังใครหรือว่าไม่ไปหาใครเลยไม่ไปขอความคิดเห็นจากใครไม่ไปปรึกษาใครไม่ไประบายให้ใครฟังบ้างบางทีเราอาจจะไม่ได้คำตอบตรงนี้ออกมาก็เหมือนเราปิดกั้น นะคะ บุญกุศลที่เราทำมาก็อาจจะส่งผลกับเราได้ยากอย่างนี้นะ ก็ต้องเปิดโอกาสตัวเองด้วยค่ะไปพบเจอกับสิ่งดีๆอยู่กับพลังงานดีๆนะคะอยู่กับพลังงานที่เกื้อหนุนชะตาเราอะ อยู่กับในที่ที่เป็นกุศล อย่างเงี้ยค่ะในที่ที่เป็น ทางที่ใสอะ ไม่ไปอบายอย่างเงี้ย ไม่ไปในทางอกุศลอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในที่ที่จรรโลงใจนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของเพื่อนๆและผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง มีพลังงานใดบ้างก็มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกรมาได้หมดเลยนะคะมีราศีธนู ราศีพิจิก นะคะที่โดดเด่นนะ แล้วก็ราศีตุลได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็อ่านไพ่กับเพื่อนๆจนจบคลิปแล้วขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกันมาจนจบก็รับพลังงานดีๆ ไปปรับใช้กับตัวเองนะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ช่วย support ช่องแม่หมอแหม่มด้วย ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกมาเล่ามารับพลังงานดีๆ ไปด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ ขอให้เพื่อนๆโชคดี และมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ